สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศพม่านะทุกคนนะอยู่ที่หมู่บ้านชาวมอญนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่วัดแห่งหนึ่งนะ เขาจัดงานวัดนะงานวัด เขาไม่ได้เรียกงานวัดนะเขาจัดงานแบบ งานสอบพระอะนะสอบแบบสอบนักธรรมอะไรประมาณนี้นะทุกคนเหมือนที่เมืองไทยก็สอบแบบนักธรรมเอกทำอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ที่นี่ก็เขาก็มีสอบเหมือนกันนะทุกคนดูกันว่าเขาสอบกันยังไงนะทุกคนนะว่าเขาจัดงานยังไงนะ ส่วนมากเขาจะจัดแบบรู้สึกว่างานเขาจะแปลกๆนะทุกคนนะที่ประเทศไทยก็แบบเขาไม่ได้จัดงานอะไรแบบนี้นะอันนี้คือเขาจัดงานแล้วก็มีคอนเสิร์ตมีอะไรด้วยทุกคน เพราะว่า หมู่บ้านที่ผมอยู่นะมันไม่ใช่แบบเมืองนะเป็นชนบทนะอยู่ที่หมู่บ้านชาวมอญชื่อหมู่บ้านว่าไลเนยนะ ตอนนี้เราเกือบถึงแล้วทุกคนผมมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะคลิปมีสาระแบบนี้นะ เพื่อนๆกด subscribe ช่องไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปจอดรถในวัดนะแล้วจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะทุกคนนะนี่เขาทำแบบสวยมากทุกคน โอ้ นี่ เห็นนะเพื่อนๆ โอ้ เรามาถึงที่วัดเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันทุกคน ถ่ายสมัคร ธรรมดา ปอนก็ธรรมดากันแหละแต่ก็ได้เข้ามาแล้ว สวยทุกคน เดี๋ยวดักบล็อกเลย ตอนเอาไปซีมเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูรอบๆนะทุกคนตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวจะได้ถ่ายงานกันทุกคน เราต้องคุยจักรด
<laughs>
นะไปจอมันตัว นี่คือที่ถ่ายรูปนะทุกคนนะ แบบหนุ่มๆสาวๆก็จะมาถ่ายรูปที่นี่นะทุกคน คือเขาจัดงานใหญ่โตนะทุกคนนะคือที่นี่หมู่บ้านเล็กๆกันนะบ้านไม่ได้เยอะแบบแต่เขาจัดงานใหญ่โตนะทุกคนนี่ดูฝั่งนี้นะทุกคนนะ เขาเรียกว่า เจ้าเท่านะเจ้าเท่านี่แปลว่า เดือนทองเหรอดาวทองเหรอนี่ทุกคนเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันทุกคนนะ นี่เขามีสัญลักษณ์จีนด้วยทุกคนเนี่ย จะถึงตรุษจีนแล้วทุกคน สัญลักษณ์จีน นี่นะ นี่ นี่จะมีหงส์ด้วยทุกคนนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผมลืมแล้วเนี่ยเขาเรียก พวกของเราในกุยจักรเราแต่กาพวกแหลบนะเนี่ยแบบเถา ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้วทุกคน เนี่ยอะไรบ่า มีเป็ดด้วยตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:15 น.แล้วนะทุกคนนะ เวลาที่ไทยก็ประมาณ 6:30 แล้วนะ โอเค โอ้ย เขาทำกันนานนะทุกคนนะ นี่ เนี่ยอะไร ฮากกันเนาะ ที่ฝั่งนี้ก็จะมี นี่ ทอมแอนด์เจอรี่นะทุกคนหมู่บ้านชาวมอญที่เขาจัดงานวัดงาน สอบนักธรรมนะทุกคนนะ จะมีบ้านอยู่ประมาณเขาบอกว่ามีประมาณ80หลังนะทุกคนนะแต่เขาจัดงานแบบใหญ่โตมากนะ น่าจะหมดแบบหลายแสนเนี่ยตังไทยนะตังนี้ก็แบบ ประมาณสัก เท่าไหร่อะ50-60 ล้านเลยนะทุกคนนะเป็นล้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันทุกคน นี่นะทุกคน สัญลักษณ์นะทุกคน นี่เขาเขียนตัวหนังสือใหญ่ๆนะสะแพงเข้านะ ก็คือแบบงานทองนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ตรงที่เขาสอบนะทุกคนนะ นี่บรรยากาศดีนะทุกคน นี่คือที่สอบสามเณรแล้วก็พระนะทุกคนนะสอบนักธรรมนะทุกคนนะ เหมือนที่ไทยก็สอบนักธรรมเอกโทตรีอะไรประมาณนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นบนวัดกันนะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มงานนะทุกคน ที่นี่จะเป็นที่ กินข้าวนะทุกคน ไหนชิปเปอร์
Siapa?
ปูเชียกลาออสเงินเอา
Hả?
ปูเชียกลาออสเงินเอา
Siek la ọt á, bầm tàu.
เงามันมีก็หน้าก็ซ้ำไปหน้า ข้าวผัดนะทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาประกอบกล้องกันก่อนนะทุกคน
แต่ศาสนานะเจ้า บ้านหนึ่งมันต้องว่าเราจะบอกนา
นี่นะทุกคนบรรยากาศใน ที่เขาสอบนะทุกคนนะสอบนักธรรมนะทุกคนนะ ก็จะมีสามเณรแล้วก็มีพระนะ ก็มีหลายองค์นะทุกคนนะประมาณ100 กว่าองค์ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะแล้วผมจะขึ้นคลิปมีสาระแถวๆบ้านของผมนะที่หมู่บ้านชาวมอญนะทุกคนนะที่ประเทศพม่านะเดี๋ยว จะมีคลิปแบบอัปเดตต่อไปนะทั้งหมด3 วันกว่านะทุกคนไป